ย้ายบ้านนะคะถ้าสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะคือครกค่ะ เนี่ยค่ะอุตส่าห์หอบหิ้วมาจากเมืองไทยนะคะ ก็คือ ครกใบนี้นะคะทำให้เราได้ กินอาหารไทยอร่อยอร่อยนะคะก็คือลืมไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะ สวยนะเนี่ยครกบ้านนี้สวยนะคะดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะก็พอดีเก็บเสื้อผ้ากันนะคะวันนี้จะย้ายบ้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะพอดี เนี่ยพับเสื้อผ้าเด็กค่ะเก็บเสื้อผ้าเด็กค่ะจะเอาไป แจกเด็กๆที่เมืองไทยนะคะเอลวีด้าอยากจะกลับเมืองไทยใช่ไหมลูก
อือฮึ
เดี๋ยวปิดเทอมใช่ไหมปิดเทอมก็คือจะไปกันเนาะถ้าไม่มีโควิดนะลูกนะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะก็คือถ้าทุกอย่างปกติเราก็จะไปเมืองไทยกันค่ะแล้วก็จะเอาเสื้อผ้าไปแจกเด็กๆด้วยก็คือเสื้อผ้านี้เป็น เสื้อผ้าของ เอลปิด้าเองอะค่ะก็คือ ใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้โตไวมากค่ะเนี่ย ชุดนี้สวยไหม
อันนี้เป็นกระเป๋า
ค่ะนี่เป็นกระโปรงของเอลปิด้านะ
อันนี้
ใช่ไหมคะบอกคุณป้าที่ออสเตรเลีย
คุณป้าที่ออสเตรเลียซื้อให้เอลวิราค่ะ
ค่ะก็เนี่ยคุณป้าให้แล้วตอนนี้ก็คือเอลบิด้าก็จะแจกต่อนะคะเพราะว่าคือนางโตไวมากคือโตไวค่ะเนี่ยชุดนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปเมืองไทยเนาะให้เด็กๆที่เมืองไทยนะคะ
นี่ อือฮึ
ค่ะ
โอเค
แล้วนี่เสื้อตัวนี้ก็เล็กแล้วแจ็คเก็ตตัวนี้ก็เล็กแล้วนะคะเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเอาไปแจกเช่นกัน
อันนี้แจ็คเก็ต
เนาะค่ะ
นะ
ก็คือเนี่ยค่ะเสื้อผ้าเยอะเลยค่ะ
อันนี้เป็นของเปีย
เป็นกระโปรงของหนูเอลบิด้าเดี๋ยวแม่พับ
อันนี้ค่ะ
ใส่ถุง
อันนึงนะคะ ไม่เป็นอะไรก็ทำแบบนี้โอเค
หนูพับ
ก็อันนี้เป็นแมวค่ะ
เป็นแมวนะมีรูปแมวด้วย
ก็เป็น very warm นะคะ
ค่ะ ก็คือจะอุ่นนิดนึงเนาะชุดนี้ค่ะมันเป็นไหมพรมอะนะคะค่ะก็คือจะเอาไปแจกให้เด็กใช่ไหมลูก
โอเคค่ะ อือฮึ
จะเอาไปให้เด็กค่ะเนี่ย
อ่ะอันนี้เอลปิรา ชุดอันนี้เอลปิราชอบมาก
โอ้โห
ก็
ซื้อแพงใช่ไหมลูกชุดนี้เท่าไหร่
อือฮะ
จำไม่ได้เนาะ
เออจำ
ค่ะ
ไม่รู้นะ
ก็คือซื้อก็ใส่ครั้งสองครั้งอะค่ะค่ะก็คือก็เอาจะเอาไปแจกเด็กๆอะค่ะ
อันนี้ ก็ very ไม่ก็เป็น
สวย
small
ก็มันเล็กอะค่ะลูกก็คือหนูใส่ไม่ได้แล้ว
มันเล็ก
ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นให้ใส่ที่
นี่ใส่กับชุดนี้
กับชุด
เนี่ยชุดนี้ค่ะเนี่ย
ไม่ก็ทำโบว์
ค่ะก็คือเป็นผ้าพันคอใช่ไหมเป็นผ้าพันคอนะคะก็ใส่กับชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็เช่นกันค่ะก็จะส่งกลับเมืองไทยเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะก็คือเอาไปให้เด็กๆกันเนาะ
ค่ะ โอ้ อันนี้ก็ปรองเอลบิราชอบมากเพราะว่าก็เป็นก็ปีก็มีสตาร์ อันนี้ค่ะ
มีดาวด้วยเนาะกระโปรงมีดาวดาวสวยด้วยนะ
ดาว อือฮะ
แล้วเอลพิด้าก็จะไปแจกเด็กๆที่เมืองไทยด้วยเนาะ
อือฮึ
ก็จะเอาไปแจกเด็กที่ศรีสะเกษใช่ไหม
ค่ะที่ศรีสะเกษ
ค่ะเป็นเด็กที่ศรีสะเกษนะคะ
อ่า อันนี้ไม่ก็มีชุด
ก็คือพอดี ค่ะเนี่ยค่ะเต็มเลย
โอ้ย
มันเยอะเลยไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งลูกค่ะก็คือคุณแม่ค่ะก็คือแม่นี่เกิดที่ศรีสะเกษนะคะค่ะเกิดที่ศรีสะเกษ ก็สมัยแต่ก่อนเนาะก็คือก็ชอบแจกเสื้อผ้าเด็กๆเหมือนกันนะตอนนั้น
อือฮึ
เราก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะเข้ากรุงเทพใช่ไหม เข้ากรุงเทพแล้วก็มีงานมีการทำนะคะมีงานมีการทำ กลับศรีสะเกษทีหนึ่งอย่างนี้นะคะเราก็จะบอกเพื่อนฝูงที่อยู่ในกรุงเทพนะบอกว่านี่ อยากได้เสื้อผ้านะ ที่ไม่ใช้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปแจก คนที่หมู่บ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็คือตัวเองจะเป็นคนเอาเสื้อผ้าค่ะไปแจกที่บ้านบ่อยมากค่ะตอนนั้นนะเนาะค่ะก็คือ สมัยแต่ก่อนค่ะก็ แต่ก็คือรู้สึกดีนะคะก็คือแบ่งปันกันค่ะได้แบ่งปันกันค่ะก็คือเราทำอะไรเพื่อสังคมได้ไม่เยอะนะคะแต่ก็คือโอเคนะมีอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็คืออยากจะแบ่งปันกับทุกๆคนนะคะ ค่ะก็โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะก็เดี๋ยววันนี้จะย้ายบ้านนะคะจะย้ายบ้านก็
ค่ะ ก็ย้ายบ้านก็วันนี้จะไปให้ใส่
จะเอาของไปที่บ้านนะคะจะเอาไปที่บ้านก็คือจะย้ายไปอยู่
ค่ะ
ใกล้กับโรงเรียนเอลปีด้าเนาะอยู่ใกล้กับ
ไม่ก็ไกลที่
ใกล้โรงเรียนสิลูก
โรงเรียน
แล้วอยู่ในเมืองด้วยใช่ไหม
เอ๊ะ
ตอนนี้เราจะเป็นเด็กเมืองใช่ไหมลูกใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้นี่เราอยู่หมู่บ้านติดชายแดนค่ะติดชายแดนติดกับเขตที่ตุรกี
อือฮึ
ยึดนะคะค่ะก็คือตอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ในเมืองแล้วนะเดี๋ยวจะเป็นเด็กเมืองแล้วนะคะอยากเป็นเด็กเมืองใช่ไหมคะลูก <laughs> ค่ะถ้าชอบวิดีโอก็ช่วยติดตามหนูเอลปีด้าด้วยนะคะ
ค่ะ subscribe อยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
โอเค
Subscribe ด้วยนะค่ะกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หนูเอลปีด้าด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ